เอาคลิปต่อไปครับ
Verb to be ในรูปอดีต
อย่าเพิ่งทักทายก่อน เย้มาอยู่กับคุณแม่เช่นเคย วันนี้นะครับอยู่กับผมปุ่มมรณะภาคสามนั่นเอง
อืม
เรายังมีต่ออยู่นะครับ นะ
เมื่อกี้เราคุยกันถึงเรื่อง verb to be ปัจจุบัน ต่อไป verb to be ในรูป past simple
เดี๋ยวกดก่อน simple ใช่ไหม
คือ อดีต
เอากดก่อนนะ
ค่ะ
ตีริ
มีสองรูปตีดขึ้นมาแล้ว คืออะไรบ้างคะ
อะไรนะ
verb to be ในรูปอดีตมีสองคำคือ
What were
very good
very good อ้าวจุ๊บหน่อยทำไมแม่ไม่เย่สิคะ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บก็นี่ไง very good เย
เย่ เย่
้
ตบมือตบมือ
เย
ตบมือเย่ผ่านแล้วปุ่มมรณะนี่
้ อ้าวต่อไปเรามาย้อนคืน verb to be ในรูปปัจจุบัน
Work to พีในรูป
present
ริม
present simple tense
อ่ะ
ติ๊ดอ่า
ติดยัง
เราจะแยก is am are ออกว่าประธานจะใช้ตัวอะไรบ้าง เริ่มจากอ่า is
อี
ประธานใช้อะไร is
อี he she it ครับ
และ
และเพียงแค่หนึ่งครับเย้
เย้
เย้ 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 Easter egg Easter egg
ต่อค่ะ อยู่ในข้อเดียวกันอย่าเพิ่งกดนะคะ I ใช้กับตัวอะไรคะ
I
เฮ้ย am am ใช้กับอะไร
M ใช้กับ I ครับ
ค่ะ
เย้ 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 Easter egg
อ่า แล้ว are ใช้กับอะไรคะ
คำถามเดียวกันใช่ไหม
คำถามเดียวกันเดี๋ยวค่อยกด are ใช้กับอะไรคะ
R ใช้กับ U I เอ้ย U V D
You we they และ
มากกว่าหนึ่งครับเย้
เย้
เย้ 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 Easter egg ช่วงนี้ก็ขอลาแค่นี้นะ